หลานเขาก็บอกให้เราสบายใจในระดับหนึ่งเนาะแต่เราก็ยังห่วงอยู่เพราะเราคิดว่าอยู่กับใครก็ไม่รู้ไปกับใครก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นหนูก็ยังไม่รู้รายละเอียดใช่ไหมหนูก็ยังไม่รู้รายละเอียดหนูร้องไห้กลับไปบ้านร้องตลอดทางเลยนะพี่หนูร้องแฟนก็น้ำตาไหลคิดว่าทำเป็นห่วงลูกทุกอย่างตอนนั้นหนูก็เริ่มแล้วช่องไหนที่หนูติดตามได้กดติดตามทั่วไทยนิวตามดัมซิ่ง
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับ
ทุกอย่างอะหนู
อืม
กดติดตามหมดเลยหนูไม่
ครับ
ดูตลอดดูทุกช่องใครอยู่ไปบอกญาติพี่น้องให้ช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยติเริ่มติดตามแล้ว
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บ แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งคือหนูจะจำไปตลอดชีวิตเลย ช่วงวันที่20กว่าธันวา
อืม
20กว่าธันวา หนูตัดสินใจว่าหนูจะลงมารับลูก
อืม
แป๊บหนึ่งลูกแม่คุยทางนี้อยู่นะตัดสินใจเติมตังโทรศัพท์ที่ร้านค้า เติมตังโทรศัพท์ที่ร้านค้า100
อืม
เพื่อที่ จะโทรมาทางเนี้ยจะโทรมาหาทีมงานทางนี้ว่าหนูจะมารับลูกเณรกลับ ก็เพราะว่าธันวาปี64เนี่ยนะ โรงงานหยุด
อืม
หนูตัดสินใจว่าจะขึ้นมาวันที่27จะมารับลูกเณรกลับ
อ๋อ
ทีเนี้ย หนูยังโทรมาไม่ได้เพราะว่าพ่อสุริยาท่านก็กำลังไลฟ์สดหนู
อืม
ตัดสินใจว่าจะโทรมาเบอร์พี่พ่อสุริยาไม่งั้นก็จะโทรเบอร์พี่พุทธเพราะหนูมีอยู่2เบอร์
อืม อืม
ใช่ไหมกะว่าจะนี่พี่เชื่อไหมว่าพอสวดมนต์เสร็จอะไรเสร็จทำวัดเสร็จครูบาเขาโทรสวนกลับไป
อืม
โทรสวนกลับไปเขาบอกว่า โยมพ่อโยมแม่มีอะไรไม่สบายใจ
อืม
เป็นอะไรหนูบอกหนูไปดูบางช่องบางทีเขาก็ว่าลูกหนูว่า เดี๋ยวเข้าห้องน้ำบ่อยกินน้ำบ่อยอะไรเงี้ยหนูกลัวเป็นภาระนะครูบาหนูจะรับลูกยังไม่ได้บอกว่าจะรับลูกกลับมันไปกลัวเป็นภาระไม่สบายใจครูบาบอกโอ้ยเพื่อนก็เป็นเด็กเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ยสักคุยสักพัก
อืม อืม
พี่เชื่อไหมหนู หลวงตาคุยกับหนู
อืม
แล้วเขาก็ให้โอวาท ให้ข้อคิด เขาบอกว่า นี่หลวงตาเองนะโอ้โห หนูร้องไห้เลยพอหนูได้ยินเสียงเขาหนูก็แฟนอะวิ่งกันมาแล้วแบบจับมือกันอะพี่ หลวงตา บอกเงี้ยหลวงตาพี่หลวงตา แล้วแฟนหนูอะกดเพื่อที่จะอัดเสียงอะ เพราะตอนนั้นเรานึกอะไรไม่ออกกดเสียงเป็น10 ทีนะกดไม่ติด แฟนหนูก็เลยอธิษฐานบอกหลวงตาขออัดเสียงหลวงตานะเพื่อที่ว่าเอาไว้ฟังย้อนหลังเตือนสติตัวเองหลวงตาก็บอกว่า เขาก็ให้โอวาทหลายอย่างเนาะแล้วเขาบอกว่าเด็กก็คือเด็กจะให้เหมือนหลวงตาทุกอย่างก็ไม่ได้เขาว่าอย่างนี้จะให้เหมือนหลวงตาทุกอย่างก็ไม่ได้ ก็เหมือนเนื้อก้อนหนึ่งถ้าเราอยากจะกินอร่อยเราก็ต้องค่อยๆย่างแต่ถ้าเราโยนเข้าไฟไปทีเดียวอ่ะมันก็หมดไม่หมดเกรียมหมดมันก็จะไม่อร่อย
อืม
ต้องค่อยๆฝึกค่อยๆสอนไป หลวงตาฉันมื้อเดียว แต่เณรต้องฉันสองมื้อถ้าไม่ไหวก็ให้ขึ้นรถ เป็นเรื่องธรรมดาอย่าเพิ่งมารับนะรอให้ถึงนครพนมก่อน
อืม
หนูร้องไห้เลยพี่ แล้วหนูเพิ่งมารู้ทีหลังว่าหลวงตาไม่เคยคุยโทรศัพท์กับใคร หนูเพิ่งมารู้ที่นี่เมื่อวานเนี่ย
อืม
มีคนบอกว่าหลวงตาไม่เคยคุยโทรศัพท์กับใครหลวงตาไม่พกโทรศัพท์ หนูแบบโหหนูแบบ มันเป็นคำพูดที่พูดไม่ถูกแล้วพอเมื่อวานพี่ตั้มเขาไลฟ์สดหนูก็เลยถามว่าพี่ตั้มตั้งแต่พี่ตั้มติดตามหลวงตามาเนี่ยหนูถามจริงๆนะเคยมีเณรมาถึงที่นี่ไหมพี่ตั้มบอกไม่เคย
อืม
ไม่มี แต่คนทางบ้านดูก็ร้องไห้
ครับ
แต่ก็จะมีแม่ขาวเนี่ยคอยเตือนคอยบอกเณรคอยสอน
ครับ
ถามว่า อย่างแม่ขาวบางทีจะดูดุแต่เขามีความจริงใจ
ครับ
เพราะแม่ขาวเองเขาก็บอกว่า ให้เณรไปนะเขามีบุญและแม่ขาวท่านเองก็เป็นคนบอกว่าหลวงตาไม่ได้รับใครง่ายๆไม่ได้ว่าเอ่ยปากง่ายๆ
ใช่ ครับ
แล้วหนูก็มานั่งคิดอีกทีว่า ถ้าสมมุติว่าลูกหนูอยากจะมาแต่ถ้าหลวงตาไม่รับ ก็ไม่ได้มา
ใช่
แต่ถ้าครูบาอยากจะให้มาจริงๆถ้าหลวงตาไม่รับ ลูกหนูก็ไม่ได้มา
ใช่
แสดงว่าหลวงตาท่านเองก็คงจะพิจารณาลูกแล้ว
ครับครับ
ว่าสมควรที่จะให้มาได้
ครับ
เนี่ยจ้ะ
ครับ
นี่แหละบุญ
ผู้ที่มีบุญต่อกัน
ใช่เป็นบุญแล้วหนูก็คิดว่าลูกหนูคงจะ
ครับ ครับ
หลวงตาท่านเองก็คงจะมองเห็นในตัวเณร
ครับ
เพราะว่า
รู้สึกเนาะเป็น
แล้วหลังๆมาเนี่ยหนูจะสังเกตเวลาเราดูพระเณรหายวับ เดินเดินอยู่อะถ้าเณรหายวับไปอะหลวงตาจะถามละเณรอยู่ไหนจนกระทั่งมีอาสาคนนึงเขาถามว่า
ครับ
เณรเป็นอะไรกับหลวงตาหรือเปล่า บอกเปล่าทำไมดูหลวงตาเป็นห่วงเณรจังเลยเวลาเณรหายเขาก็จะถามว่าเณรอยู่ไหน
อืม
ความจริงเณรเดินไม่ทันจะอยู่ใต้ปลายแถวเพราะว่าพอหนูมาเนี่ยหนูจะรู้ละอย่างวันนั้นอะโหห่างกันเป็นกิโลกิโลก็จะมีพี่อาสาทุกคนก็ฝากขอบคุณพี่อาสาทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกๆคน
ครับ ครับ ครับ
ที่ดูแลเณรอย่างดี
ครับ
ตามต้อนตามดูตามบางคนเณรเดินไม่ไหวก็ขี่คอให้ขี่หลังกลัวน้องตามไม่ทันอย่างเงี้ยฝากขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ
ครับ ครับครับทุกบุญด้วยเนาะเป็นบุญเป็น
เนี่ยก็ฝากขอบคุณพี่ถินด้วยติดตามให้ตลอด
ครับ ครับ
หลังจากนี้ไปถึงเณรไม่ได้เดินด้วย
โอ้
หนูก็จะติดตามทุกคนเหมือนเดิมจ้ะ
ครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
ทุกช่องเลยแต่ขอบคุณทุกคน
รู้สึกว่าจำได้ พี่จะอยู่แนวหน้าเนาะ
ใช่จ้ะ
วันนั้นพี่เห็นเณรโอ้เห็นแล้วสะดุดตาเลย ท็อปเอ็ม
ใช่
เข้าใจว่าแต่จำไม่ได้ว่าไลฟ์สดหรือไม่ไลฟ์สดเลยนะ
ใช่จ้ะ
ก็เลยถามว่าเณร มาเลยลูกมากราบหลวงตาใช่
จ้ะ
วันนี้ ผมก็เลยถามว่า โอ้ยอยากไปเดินกับหลวงตาไหม
จ้ะ
อืมผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปขอกับโยมพ่อโยมแม่นะ
จ้ะ
ก่อนนั้นมันได้คุยแต่ว่าจำไม่ได้ว่าได้ไลฟ์หรือเปล่า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
<laughs> นะแต่ได้แล้วเพราะว่าพี่จะอยู่แนวหน้าก่อนที่หลวงตาจะมาถึง
นั่นแหละ แล้ว มันไปอีกเรื่องหนึ่งคือหลวงพี่ที่วัดเขาจะไปปริวาสเขารอ
ใช่
รอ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 เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงเราก็บอกใกล้ถึงแล้วจนกระทั่งวันเมื่อประมาณสักวันที่10กว่าธันวา
อ่า อ่า อ่า
เขาบอกว่าเนี่ยหลวงพี่จะไปแล้วนะอะไรเงี้ยหนูก็ถามว่าเอายังไงลูกช่วงเส้นไอเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เส้นลพบุรีอ่ะ
อ่า
หนูก็ถามเนนว่าเนนหลวงพี่ที่วัดจะไปปริวาสนะเนนจะไปไหมถ้าเนนไปก็รับกลับก็หยุดการธุดงค์เนนตอบหนูว่าอะไรรู้ไหมไปปริวาสถ้าเนนยังบวชอยู่ไปปริวาสไปเมื่อไหร่ก็ไปได้แม่
อ่า อ่า ถูกนี่มันรู้นะ
เหมือนเขารู้แล้วเขาบอกว่า
มันรู้
แต่มาเดินธุดงค์กับหลวงปู่ไม่มีแล้วนะแม่และหนูไม่รู้ว่าหลวงปู่จะผ่านอีกเมื่อไหร่
ไม่มี ใช่
และหลวงปู่ท่านก็อายุมากขึ้น
อ่า
หนูได้ยินคำนี้หนูก็เลยต้องปล่อยให้มัน เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่านี่ขอบอกนะไม่ใช่พ่อแม่ยัดเยียดให้ลูกมานะถ้าใครไม่รู้เขาหาว่าหนูยัดเยียดให้ลูกมา
ครับครับ
อยากให้ลูกมาดังไม่เลยทุกวันนี้ ลูกหนูบอกแม่ถ้าหนูจะดังหนูไม่ขอดังหนูยกคุณงามความดีกับทางวัด
ครับ
ถ้าหนูทุกอย่างหนูได้มาหนูได้มาจากทางวัดส่วนหนึ่งมาเรียนรู้จากที่นี่ส่วนหนึ่ง
ครับ
เนี่ยแล้วหนูก็ต้องขอบคุณเจ้าอาวาสพระครูประภักษรธรรมเจ้าอาวาสวัดหนองปะหมอที่เมตตายอมให้เนนมาเพราะท่านก็ไม่รู้เนนก็ไม่ได้ลาล่วงหน้า
อืม ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ลาล่วงหน้าเพราะทุกอย่างมันไม่มีมันไม่ได้เตรียมอะไรเลยอะพี่
ครับใช่ใช่
ตามหลวงตาไปก็จีวรชุดเดียว
คือ ใช่
ใช่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยไม่รู้เลยมันทุกอย่างมันเป็น
เออ ยอมรับจริงๆคือหลวงตาท่านก็ไม่มีเวลาให้
ใช่
คือถึงเวลาท่านไปอย่างเดียวเลย
ใช่มันเตรียมอะไรไม่ทันแล้วระหว่างวัดกับที่ไปเจอที่หลวงตาแยกบางแพมันห่างกันเป็น 10 โลเลยนะพี่
ครับผมนะจ้า
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็เดินตามต้อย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 ตามคลิปเลยพี่หนูว่า
ครับครับ ครับ
พวกหนูทำอะไรไม่ถูกอ่ะจริงๆทำอะไรกันไม่ถูกเลยงงกันไปหมด
ครับ ครับ ครับ
อิ่มข้าวกันเพราะว่าไม่ได้กินข้าวนะน้ำตากินน้ำตาแทนข้าวแต่ตอนนี้
ครับครับ
ดีใจที่ลูกมาถึง
ใช่เนาะอนุโมทนาสาธุด้วยนะ
ก็ขอบคุณญาติธรรมทุกๆท่านที่
แม่เนาะเนี่ย ครับ
ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนนตลอด
ใช่ใช่
เนนก็อาจจะซนไปบ้างเล่นไปบ้าง
โอ้ตามภาษาเด็ก
ตามภาษาเด็กเนาะ
เออนี่ได้ถึงขนาดนี้ถือว่าแบบหาได้ยากแล้ว
แต่ก็ ใช่น้อยคน
เนาะอนุโมทนาสาธุนะครับคุณแม่เนี่ยนะสาธุ
อยู่วัดก็เนนองค์เดียว
ครับ <laughs> สาธุครับสาธุ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขาวมั่งเด้อที่แม่ขาวสอนเนาะอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมนะโอ้ยลืมถอดรองเท้าพูดกันเลย เรียนศีล10อ่ะ
ไม่ต้องนั่งแล้วหรอก
อโหสิกรรมให้แม่ขาวด้วยนะ
ต้อย ให้พรโยมแม่ด้วยลูกโยมแม่ดูแลตลอด
เพราะว่าแม่ขาวหวังดีนั่นแหละแม่ขาวอยากให้ได้บุญเยอะๆได้บารมีเยอะๆเนาะก็เลยได้บอกนั่นบอกนี่เนาะบางทีเนนก็จะดื้อหน่อย แม่ขาวก็จะคอยว่าเนนก็อโหสิกรรมให้แม่ขาวบ้างนะอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมนะคะสาธ
ให้โยมให้โยุมให้โยม
สาธุ
อายุโท พลโท ธีโร วัณณโท ปฏิภาณโท สุขัสสะทตา เมธาวี สุขังโส อธิคัจฉติ อายุง ทัตตวา พลัง วัณณัง สุขัญจะ ปฏิปานโท ทีฆายุ ยสวา โหติ ยะถะ ยะโต ปปัชชติติ
สาธุสาธุสาธุอนุโม
โอ้ขอบคุณแม่นะแม่นะ
ครั บ
ท
เอาแหวนให้เขานะ
อุ้ยแหวนใคร
แหวนนี่นะ
แหวน แม่ขาวไม่เห็นนะอยู่ไหนอะ
ที่ฝากไว้ไง
อุ้ยฝากเมื่อไหร่ทำไมมาทำไมได้แหวนได้เหวิน
เอ้าก็แหวนที่วัดอะไรไม่
แล้วกันทีนี้ แล้วแม่ขาวก็ไม่รู้เรื่องด้วย
ฝากไว้
ฝากใครกับใคร
ฝาก สุริยา
เอาฝากสุริยาแล้วมาทวงแม่ขาวได้ไง
ลืมสิตะกี้แม่เอาให้มาแล้ว
<laughs>
โดนอำ
เอามา
แม่มาแล้ว
เอามาให้ดูเอามาให้ดูก่อน
ดูให้ไว้ไหนวะ
เอา
ลูกเนรอโหสิกรรมให้โยมถิ่นด้วยนะให้โยมถิ่นร่วมกันเลย
นี่อ่ะ มาถวายคืน
ดูด้วยคน
นี่นะคะ คืนแล้วนะ สาธุ รักษาเท่าชีวิตแม่ขาวเลยเนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวไปหา
ขอบคุณแม่มากนะแม่
จ้าไม่เป็นไรเดี๋ยว
น้องเนรให้พรโยมถิ่นด้วยเด้
ย่างจ้ะเดี๋ยวใส่สาย
เอารองเท้า
ให้พรโยมถิ่นด้วยเนี่ย
เอาค่อยไปใส่รองเท้าค่อยอีกข้างนึงอยู่ไหนนี่
โอ้ครับที่นี่
วางไว้ในอะไร
ยโทโลโจติโลวันโตปริพานโตสุขัสตตาเมธาวีสุขังโสริคาจติอายุทัตตวาพลังวันนัง วันจะปฏิปานโสติคายยสวะโหติยตยทุปปัจจติติ
จ้า ขอบคุณแม่นะจ๊ะต้อนรับดีมากเลย
สาธุนะครับอันนี้ก็เนรสามเณรให้พรด้วยนะครับ
เดี๋ยวไม่เล่นเดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะลืมอีกมา
มีโอกาสเดี๋ยวหนู
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสาธุครับสวัสดีครับ